ได้แคบหมูนะคะ แคบหมูกึ่งสำเร็จมาค่ะเดี๋ยวเราจะใช้วิธีการทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ตอนนี้กำลังวอร์มอยู่ค่ะ เปิดวอร์มไว้ให้เขาร้อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาแคบหมูอันนี้ค่ะ ไปเทใส่ ยัดใส่ถ้วยไว้ก่อนค่ะ เพราะว่าเราเอาไปแช่ตู้ไว้ไง เจียวให้หมดนี่แหละ นี่ถึงถุงละครึ่งกิโลคือตอนเนี้ย เมื่อก่อนเอามาอยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่เอามาแล้วค่ะ พวกแคบหมูพวกที่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์ไม่เอามาแล้วค่ะ แต่พวกเนื้อปลาพวกอะไรนะเอามาได้อยู่ ที่เป็นส่วนผสมของเนื้อปลานี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเจียวกันค่ะ แบบกึ่งสำเร็จรูปใครอยากกินอยากได้ก็สั่งได้นะคะ ส่งแค่นี้ที่ไทยค่ะ นี่เลย อ่ะเดี๋ยวเราจะเอาใส่ บวมแล้วนะคะ เจียวไปก่อนครึ่งนึงค่ะ5 นาทีเนาะ5 นาที6 นาทีแล้วเอาลองดูเด้อ เปิดดูกันค่ะว่าเป็นยังไงมั่ง อู้บานตะไทย โอ้ทำป๊อกๆเลยดูดูอู้ เดี๋ยวเอาเข้าอีก2 นาทีค่ะ พองกว่าทอดอีกเดี๋ยว ดูสิ พองมาก ป๊าดมันพองมากเลยค่ะ ตอนแรกที่อบนั่นมันไม่พองเราก็เลยคิดว่ามันอบในหม้อทอดไม่ได้ทีนี้ก็เลยมาลองมาอบใหม่อุ้ยพองออกป๊อกเลย พองอ่องฟอง เดี๋ยวเราจะเอาชุดแรก อันนี้เจียวชุดแรกเดี๋ยวเราจะเจียว2 รอบนะคะ มันมีเหลืออยู่ครึ่งนึง เราจะเจียวหมดเลยครึ่งกิโล เราจะให้ดูน้ำมันนะคะ จะให้ดูน้ำมันนะคะน้ำมันที่มันออกมาจากหมู ว้าวอันนี้จะเป็นน้ำมันที่ได้จากการ เอาแคบหมูนี่นะคะลงไปทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันเดี๋ยวเราจะใส่ไปชุดใหม่ค่ะ ทอดต่อเลย นี่คือทอดหมดครึ่งกิโลเลยค่ะ ชิมกันมาชิมกันถ้าทอดเสร็จใหม่ๆอ่ะมันจะยังไม่ค่อยกรอบแบบกรอบเบอร์นะคะต้องทิ้งไว้สักครู่นึงให้มันเย็นก่อนอันนี้เรากินร้อนๆมันจะออกแบบกรอบอยู่แต่กรอบไม่สุดถ้าทิ้งให้มันเย็นอ่ะมันจะกรอบสุด นี่คือรอบสองนะคะ โอ้โหดู โอ้น้ำมันเยอะมาก อันนี้ เป็นน้ำมันที่กรองได้จากการอบในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะสำหรับแคบหมูกึ่งสำเร็จครึ่งกิโลค่ะนี่เยอะอยู่นะ ทำกับข้าวได้ 4-5 รอบเลยนี่นะ อู้